สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้มีหนุ่มโรนะครับหนุ่มโรมาเยี่ยมบ้านอีกหนึ่งเชือกนะครับ พลายราชันนะครับ ราชันสุดโล อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเชือกนะครับ ช้างอีกหนึ่งเชือกที่อยู่บ้าน
ศูนย์ตัวงานไงนี่
เดียวกันกับควานเตี้ยนะครับ ผมอยู่หมู่บ้านเดียวกันนะครับ นี่คือพลายราชันนะครับ นิสัยดีมากนะครับ ปล่อยไว้อยู่เลยนะครับ หล่อมากนะครับหล่อมากเลย พลายราชันนะครับ หุ่นดีนะครับหุ่นดีมาก นี่เจ้าของก็ดังอยู่นี่นะครับ ส่วนสามหนุ่มเราก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้น ยืนมองนะครับ ยืนมอง อันนี้เขากำลังจะเดินทางนะครับ เดินทางไปทำงานนะครับ ที่บ้านตะกลางนะครับ อันนี้ก็เป็นช้างที่อยู่ในโครงการนะครับ ช่วงเช้าเขาก็จะเดินทางไปทำงานนะครับ ระหว่างทางเดินไปทำงานก็แวะนะครับแวะ กินหญ้ากินต้นสับปะรดนะครับแวะ เล่นที่บ้านสามหนุ่มของเราก่อนนะก่อนเดินทางต่อ รูปโลมากนะครับ รูปโล งาคือแบบยาว ออกได้เสมอกันมากนะครับ ตรง ความสูงก็น่าจะพอๆกับ น้องจอกานะครับ ตอนนั้นเคยขึ้นรถนะครับ ที่ไปแห่งานเราขึ้นรถด้วยกันนะครับ ก็คือพลายราชันนี่เองนะครับ ที่เราขึ้นรถไปแห่งานด้วยกันตอนนั้นนะครับ อย่างเท่เลยนะครับ ควาดทางนู้นก็ขอถ่ายครับถ่ายคลิปสามหนุ่มเรานะครับ แล้วก็นะครับขออนุญาตถ่ายคลิปช้างรอเขานะครับนี่ รอมากนะครับ งาตรงนะครับตรงลง
ไม่ดูอาจารย์มอม ตั้งนะโมดูได้ไหม นอน ตอนครับ
อันนี้ก็จอดอยู่บ้านสามหนุ่มเรานะครับ ก็รอด้วยนะครับรออีก เชือกหนึ่งนะครับ รอเดินไป ทำงานด้วยกันนะครับ เพราะอันนี้เป็นช้างที่อยู่ในโครงการนะครับ ต้องเดินไปนะครับ เดินไปทำงานกัน รออีกเชือกหนึ่งนะครับ มาแล้วนะครับ มาแล้ว อันนั้นเป็นช้างพังนะครับ ชื่อพังวะพี่เบ้ง
เป็น
แตงโมบ่
ความจัดขึ้น
จันเพนหรือแตงโมเขามีสองเชือกนะครับ ช้างพังเขานะครับ แต่จะมา น่าจะ ไปแค่เชือกเดียวนะครับ น่าจะพังจันเพนหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเรายังมองไม่เห็นนะกำลังเดินมานะครับกำลังเดินมา จันเพนนะครับ จันเพน กับพี่ควานเต๋านะครับ นี่เดินมาแล้วนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ นี่พังจันเพนนะครับ ผม มาแล้วมาแล้วนะครับ บอกว่าไปอยู่ป่าที่ดินแดงล้างไม่ออกนะครับ นี่ควานก็ขึ้นแล้วนะครับขึ้นแล้ว เดินทางไปทำงานนะครับ ไปทำงาน เพราะว่าเป็นช้างที่อยู่ในโครงการนะครับ ทั้งเชือกนี้ก็ใช่นะครับ นี่ ทางจันเพนนะครับ
ไปต้องไปตั้งไว้สู้ยังไง
อันนี้คือเดินทางไปทำงานตอนเช้ากันนะครับไปแล้วนะครับไปแล้ว อีกเชือกสีดำอีกเชือกสีแดงอันนั้นคือแดงแดงแบบดินในป่านะครับ นี่เดินทางกันไปกันแล้วนะครับ เดี๋ยวกลับไปชมสามหนุ่มเรานะครับสามหนุ่มเรา <coughs> สามหนุ่มเราก็วันนี้จะพาไปอยู่ป่านะครับ พาไปอยู่ป่าที่สวนหลังบ้านนะครับ ช่วงเช้านะครับผม นี่เจ้าอ้วน เล่นนะครับเล่นอีกแล้วนะครับ วันนี้น่าจะเล่นชนงากันอีกแล้วหรือเปล่านะครับ เพราะว่าไอ้สนับงานะครับ หายอันหนึ่งแล้วนะครับนี่ เหล็กที่เราใช้รัดงานะครับ หายมีตรงนี้อันหนึ่งนะครับ หายน่าจะนอนนะครับ นอนแล้วก็เล่นนะ หายเพราะว่าจะใส่ข้างละ3นะครับผมจะอ้วน นี่ แผลหายดีหรือยังบนสูงหน่อยสูงบน สูงดูแผลหน่อยสูงบน สูง หายดีแล้วนะครับ หายดี เพราะว่าตรงนี้เวลางาออกไวๆนี่ก็จะมีนะครับ มีเลือดปกตินะครับ หายดีแล้วนะครับ หายดีแล้ว น้องจอกาเรานะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปอยู่ที่สวนหลังบ้านนะครับ ไปดูพี่ใหญ่พี่ใหญ่ ยังยืนเต้นอย่างเดียวเลยนะครับ ฝีก็ตอนนี้มีน้องออกมานะครับพอเช้าช่วงเช้าเรายังไม่ได้ล้างแผลนะครับ นี่พี่ใหญ่ มีน้องมีเลือดออกมานะครับช่วงเช้า ทั้งน้องทั้งเลือดนะครับ เลือดแบบ เลือดเสียนะครับ พี่ใหญ่เดี๋ยวจะล้างแผลให้ด้วยวันนี้ช่วงเช้าวันนี้น่าจะล้าง2รอบนะครับ2รอบ ส่วนเจ้างาด้วนเราก็ อันนี้ไม่มีแผลเขานะครับ พี่นำโชคนะครับผม อันนี้ใส่เหล็กแค่อันเดียวนะครับ เพราะอีกอันคือหายนะครับ หายเพราะว่าเราใส่ช่วงปลายๆนี้ก็จะหายนะครับเพราะว่าเล่นดินบ้างอะไรบ้างนะครับ นี่ หนุ่มงาด้วนของเรานะครับ วันนี้จะพาไปอยู่ที่สวนนะครับ เพราะว่าบรรยากาศดีมากนะครับ วันนี้ไม่ค่อยมีแดดนะครับ พาไปอยู่ที่สวนคุณยายนะครับ นี่มาแล้วสองพี่น้อง ก็ผูกให้อยู่ด้วยกันอย่างนี้ก็จะเล่นกันนะครับ เล่นกัน บางครั้งก็อาจจะพลาดไปโดนบ้างนะครับ อย่างเช่นน้องจอกาโดน น่าจะโดนเหล็กที่แบบใช้รัดงานี่นะครับ ใช้รัด น่าจะโดนก็เลยมีเลือดนะครับ เพราะเหล็กนี้จะคมนะครับ คมมีคมอยู่ พี่โชคทวีก็มีนะ มีแผลอยู่ น่าจะเป็นร่องรอยจาก งาพี่น้องจอกานะ เพราะว่าเล่นกัน ชวนเราก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ยังสำรวจนะครับสำรวจดู ดมกลิ่นนะครับ ช้างที่มาเยี่ยมเมื่อกี้นะครับพลายราชันกับ พังจันเพ็ญนะครับ ผมมาเยี่ยมเมื่อกี้นะครับ ยังสงสัยอยู่นะครับ คือแบบมอมแมมมากนะครับ ไม่เคยขัดผิวนานแล้ว วันนี้เดี๋ยวจะพาออกไปอยู่ป่านะครับอยู่ป่าครับ ขัดผิวกันหน่อยถูต้นไม้ นี่ถ้าเอางวงวางแบบนี้บ่อยๆก็งาฝั่งนี้ก็จะเริ่มลงมานะครับ ลงมาแบบเท่ากัน ตอนนี้คือแบบร่องรอยงาแบบเยอะมากนะครับ น่าจะโดนเหล็กที่รัดงาของพี่โชคทวีนะครับ รอยงาคือแบบ นี่นะครับร่องรอยนะครับ เยอะมากนะครับ มาเล่นกันนะเมื่อคืนก็เล่นชนงากันนะครับผมเพราะว่าอยู่ถึงกันนะครับสองเชือกนี้ จะถึงกันทุกเชือกนะครับ บางทีก็เอางาขึ้นไปพาดบนหัวพี่ใหญ่ก็มีนะ ชอบเยเขานะบางทีพี่ใหญ่หงุดหงิดก็ ดันเอาเหมือนกันนะครับ เจ้าอ้วนก็ยอมนะครับยอม แต่ว่าเจ้าอ้วนจะงายาวกว่านะครับ พี่โชคทวีเลยก็เลยไม่ค่อยเล่นด้วยนะเพราะว่าเวลาเล่นก็งาเจ้าอ้วนจะถึงก่อนนะครับเพราะงายาว แต่พี่โชคทวีก็ไม่ค่อยจะเล่นนะครับไม่ค่อยเล่นกับน้องเท่าไหร่จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับยืนเต้นนะครับตลอด อันนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับสามหนุ่มเราก่อนจะออกไปอยู่ป่า แล้วก็เก็บทำความสะอาดรักนะครับในช่วงเช้าเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวพาสามหนุ่มไปออกป่าวันนี้ ครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม